แอฟ ทักษอรจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวน้องปีใหม่อย่างอบอุ่น เรียกได้ว่าแม้จะเลิกรากันไปเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอๆสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นตัวกลางในการเชชื่อมสัมพันธ์ของฝั่งคุณแม่และฝั่งคุณพ่อนั่นเองและเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอรและสงกรานต์เลิกกันไปแล้วและน้องปีใหม่ ก็อยู่กับคุณแม่แต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใด และยังส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดอยู่บ่อยๆรวมถึงเจ้าตัวก็ยังเคารพและรักคุณปู่ไพวงศ์ เตชะณรงค์และคุณย่าภัสราเตชะณรงค์ดั่งเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้ ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่อายุครบเจ็ดขวบซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอร ก็ได้จัดงานวันเกิดให้กับน้องปีใหม่โดยมีคุณยายคุณตามาร่วมฉลองงานวันเกิดสุดอบอุ่น